สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้หนาวมากเลย หนาวไม่มากนะแต่ลมแรงมากเพื่อนๆดูนะเด้อ ดูยอดไม้บ้านยายพินนะ ยอดมะขามยอดอะไรไหวๆอะ ลมมันไม่เคยแรงอย่างนี้มาก่อนบ้านยายพินนะบอนต้นสูงๆอะล้มขลอกขแลขโลขเลหมดเลยด้วย ดูความแรงของลมนะ ปีนี้เป็นไรก็ไม่รู้ลมมันแรงเนาะ ยายพินตื่นเช้ามาก็เลยมาอันนี้ซะหน่อยไม่ได้ฉีดยาซิงค์มา2 อาทิตย์ละ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงระวังตัวด้วยนะจ๊ะต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ใส่ไปแล้ว <coughs> นี่จ้ะ ไอ้ น้ำยาจับใบ แล้วก็ที่ใส่ประจำของยายพินก็คือ ฮอร์โมนที่ยายพินทำนี่แหละน้ำหมักอะไรหมักอะไรอะไรอะไรเศษพวกนมพวกอะไรเหลือๆ ใส่ไป กลิ่นหอมดิกลิ่นหอมหอมแสบๆจิ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊ก โอ้ย อีนี้น้ำหมักลูกยอหมักกล้วยหมักผลไม้ผู้ใหญ่ใจดีให้มา อีเนี้ยหอมหอม หอมเหมือนอะไรนะ หอมชวนกินน่ะ กลิ่นลูกยอนำมาเลยอ่ะน้ำหมักลูกยอ อันนี้ปุ๋ยเกล็ด เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเกล็ดสัก3 ช้อนเนาะสูตร25 15สูตรหวาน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 เขาบอกใส่แล้วมันจะหวาน บอนคงจะสีหวานเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอตักก่อนนะจ๊ะตักปุ๋ยเกล็ดสัก3 ช้อนก่อน ใส่อะไรอีกซิงค์ยายพินไปไหนแล้วเนี่ย ซิงค์อย่าบอกนะว่าซิงค์หมดอะซิงค์นะไม่ใช่ซึ้ง จะหาซิงค์ก่อน นี่จ้ะซิงค์ ซิงค์ปรับสภาพอากาศเนาะ กินยายพินกินได้ไหมเนี่ย จะได้ปรับสภาพอากาศยายพินน้ำ10 ลิตรใส่ไปประมาณครึ่งซอง คนคนคนแล้วก็ซิมเบิ่ง คนคนคนแล้วก็ซิมเบิ่งเนี่ยเมื่อคืนยายพินไปจับไก่มา เป็นกอเลย อีนี้บอนเขาเลี้ยงในตู้นะจ๊ะต้องบอกก่อน ดูเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องมากเลยดูหน่ออ่อนเนี่ยจ้ะ เต็มเลยเป็นปึกเลย เห็นไหมเพื่อนๆเป็นปึกเลยหน่ออ่อนเนี่ยอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้ยายพินมาเมื่อคืนเนี่ย บอนกอจริงๆจ้ะกอยังใหญ่เลยแล้วดูเนี่ย ให้ดูเนี่ยฝักบอนเนี่ยแตกแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีบอกเขาแตกแล้วคือเขาแก่แล้ว เดี๋ยว อีก2 วัน ให้ยายพินเอามาขยี้บี้บี้เบาๆแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เพาะได้เลยเนี่ยจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าถ้าเพาะดีๆเขาขึ้นดีๆขนาดนี้ได้เป็นหมื่นต้นจ้ะ ท่านใจดีมากเลย แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงบอน มือใหม่นะจ๊ะที่ทำตู้บอนนะจ๊ะ อย่าได้คิดใส่ปุ๋ยไปในน้ำเลยนะจ๊ะ อย่าได้ใส่ปุ๋ยไปในน้ำที่ว่าเราเลี้ยงบอนเลยนะเขาบอกว่ารากบอนจะขาดจ้ะแล้วก็จะไม่โตจ้ะ ถ้าเราฉีดทางใบอะได้อยู่จ้ะ ให้ปุ๋ยทางใบอย่างเงี้ยอย่างที่ยายพินใช้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ ใช้ฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างอะได้จ้ะแต่ถ้าเกิดเราไปใส่ปุ๋ยทางน้ำปุ๊บนะ รากขาดและบอนก็จะไม่โตจ้ะ ยายพินคิดจะใส่หลายครั้งแล้วเนี่ยแต่ยังไม่กล้าใส่แต่พอดีไปเจอลุงเดชผู้ใหญ่ใจดีก็บอกยานะตายยกตู้ใช่นะใส่ปุ๋ยอะถ้าใส่ทางน้ำละลายน้ำลงไปอะ เพราะลุงแกเคยทำมาแล้วแล้วตายยกตู้เลย เนี่ย หลังจากคนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปฉีดเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายพินมีเม็ดบอนแล้วยายพินจะทำให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะนะจ๊ะ อีก2 วันเจอกันนะจ๊ะ กับการขยายบอนด้วยเม็ด อีเนี้ยเป็นบอนเพาะเม็ดนะจ๊ะเนี่ย บอนเพาะเม็ดเขาจะแตกกอไวจ้ะ จากท่านผู้รู้บอกมานะบอกว่าพอเขา มีรากเขาสร้างต้นพอต้นเริ่มสมบูรณ์ปุ๊บเขาจะขยายหน่อเลยเนี่ยแตกหน่อเลยเนี่ย มีหัวใหญ่แล้วนะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย ยายพินก็ต้องคุยอีกแหละ ท่านก็บอกยายพินน่ะชอบคุยบอนรากบอนจะขาดแต่มันเคยชินไงจ๊ะเพื่อนๆยายพินเห็นบอนไม่ได้ต้องคุยดูว่าหัวมันยาวหรือเปล่า มันเป็นความเคยชินมาเดี๋ยวเอาน้ำเอาปุ๋ยใส่นี้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ เอาอันนี้ฉีดก่อนเนี่ยเขาบอกใส่ได้ออสโมโคสเนี่ย โฆษณาให้เขาออสโมโคส รองก้นหลุมอะลองใส่แบบผสมดินได้นิดหน่อยจ้ะ แต่ถ้าปุ๋ยละลายไวอย่าใส่นะจ๊ะ อีนี่ออสโมโคสนี่คือปุ๋ยละลายน้ำช้าจ้ะ แต่มันก็จะมีราคาสูงหน่อยเนาะ กิโลหนึ่งยายพินซื้อมา300 บาทเขาบอกถ้าซื้อในอะไรทางออนไลน์นะไม่ถึงละกิโลละ200กว่าบาทจ้ะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อปุ๋ยละลายน้ำไว้นะกิโลหนึ่งมัน20กว่าบาทเองราคามันถูกกว่ากัน10 เท่าอ่ะจ้ะ แต่ว่า ถ้าใส่ข้างนอกก็ได้จ้ะ ใส่บอนนอกตู้ก็ได้แต่ถ้าเกิดใส่บอนในตู้นะ ตายจ้ะเขาบอกมา อันนี้จริงหรือไม่จริงก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องทดลองกันเอาเสี่ยงกันเอานะเพราะยายพินคงไม่กล้าเสี่ยงนะจ๊ะ ก็ลองทำตามท่านผู้รู้ดูเนาะ เดี๋ยวมา แต่ก็ไอ้กระป๋องอย่างเงี้ยเนี่ยกระป๋องฉีดยาแบบเนี้ยเนี่ยยายพินไม่รู้เนาะ ซื้อมาทีแรกใส่เต็มกระป๋องเลยผสมยาอย่างนี้เนี่ยผสมทีละ10 ลิตร10 ลิตรแบบเนี้ยนะ ผสมทีละ10 ลิตร10 ลิตรแล้วก็เทใส่เต็มกระป๋องเลยจ้ะ ยายพินอยากจะบอกว่าถ้าเราใส่เต็มกระป๋องอะมัน จะปั๊มลมไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวยายพินขอใส่ก่อนเนาะ